สวัสดีครับผมพี่น้องท่านผู้ชมมานะครับมื้อนี้นำเสนอเมนูอูเพียนะครับ อูเพียแบบน้ำออเจาะนะครับ แบบจ้ำเอา เออนะครับบ่แม่นแบบสดเด้ <laughs> วัตถุดิบที่ผมใส่นะครับมื้อนี้ใส่เป็นเนื้อลายนะครับเนื้อลายที่เหลือจากเมื่อวานนี่แหละนะครับเมื่อวานเอามาล้วนจ้ำแจ่วโอ้นะครับแซ่บเข้าท่าคักเลยเด้อนะครับไปนะครับเบรกแรกนะครับ เริ่มนับหนึ่งนะครับ ของมันคู่กันนะครับ ถ้าได้เนื้อมายามใดมันต้องได้บักแนวนี่ละมา <laughs> นะครับแนวพากินข้าวแซ่บ ผมใส่เป็นพริกสดนะครับตำพอหยาบๆนี่แหละนะครับกับหอมแดงกระเทียมนะครับใส่ลงไปเลยเนาะนะครับข่าตะไคร้ใส่ลงไปพร้อมกันเลยนะครับปรุงได้เลยนะนะครับผมสิปรุงก่อนไปเลยนะครับมีผงวิเศษนะครับมีน้ำปลาสองช้อนนะครับส่วนตัวนี้เป็นเพียนะครับนี่ละเขาถึงเอิ้นว่าอูเพียนะครับบ่ใส่น้ำเปล่านะนะครับใส่เป็นน้ำเพียนะครับแทนแล้วก็บักเขือนะครับใบมะกรูดตัวที่มันสุกสาเนาะนะครับเขาใส่ลงไปน้ำพร้อมกันเลยนะครับแล้วก็อูแบบเร่งด่วนได้เลยพี่น้องเด้อนะครับเมนูนี้เขาบ่ต้องเฮ็ดโดนเนื้อลายเขาจะเหนียวนะครับนี่นะครับเอาแค่เอาแค่ซ้ำนี่ละ พอเนื้อเริ่มเปลี่ยนสีนะครับใส่ผักได้เลยนะครับมื้อนี้ผมใส่เป็นผักชีลาวนะครับต้นหอมนะครับแล้วก็ผักอีเลิศนะครับคนอุบลบ้านผมเอิ้นผักอีเลิศนะครับแต่ว่าภาษากลางเอิ้นใบชะพูแม่นบ่พี่น้องเนาะนะครับแล้วเราก็คนไปต่ออีกจักหน่อยนึงนะครับให้ผักเขาสลดเขาสลดนั่นล่ะนะครับให้เขายุบลงก็เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยได้พี่น้อง เห็นบ่เฮ็ดง่ายๆนะครับเมนูนี้ใส่เวลาหน่อยๆเพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมไปจัดตามได้เลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับรับรองแซ่บแน่นอนครับนี่นะครับจัดเสิร์ฟนะครับแล้วเรียบร้อยดีนะครับมาบาดนี้นะครับเบรกที่สอง <laughs> นะครับมันใส่เวลาแป๊บเดียวนะครับจนบ่มีช่วงขันรายการไปยกพุ่นละ <laughs> ก็เลยได้แค่สองมื้อนี้นี่นะครับเห็นบ่นะครับอูเพียสูตรจำนะครับมันต้องแย่งถ้วยในจักหน่อยนึงนะครับเพราะว่าน้ำมันหน่อยเพราะฉะนั้นนะครับผู้ใดจับซ้อนดูนี่ถืกตีมือในเมนูนี่ <laughs> นะครับได้พิษกันย้อนพุ่นละนะครับผู้ใดสดน้ำดูหลายเนาะเอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แนมเลยเด้อนะครับเดี๋ยวหาเมนูเด็ดๆเมนูแซ่บๆมาฝากอีกไปละครับไปละครับ